ใครทำคะ
แม่อ่อน
แม่อ่อนค่ะ แม่อ่อนประจำวัดนะคะ สบายดี มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดข้าวต้มเนาะ เฮ็ดข้าวต้ม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฝีมือน้าแอดเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นดอกคำทาไปซั่นดอก
เฮานี่เอาใจเฮ็ดเอาใจหยังน้าแอด
ทำด้วยความจริงใจ
ใจข้าวต้มอะนะ
ใส่ใจ
ใส่ใจแล้วก็ใส่ใจอะไรอีก
ใส่ใจ ใส่ความอร่อยลงไป ใส่ความขยันลงไป
แล้วมันจะออกมาดี
จะออกมานัว
ใบตองเอามาจากที่ไหนคะ
ในสวนในวัดนี่แหละค่ะ พระคุณเจ้าตัดให้
มีครบนะคะ แล้วกล้วยเราเอามาจากไหน
กล้วยเอามาจากหลายสาขาหลายวัด
โอ
พ้ระคุณเจ้ามาให้
พอเราทำเสร็จแล้วเราก็แบ่งใช่ไหมคะ
ทำเสร็จก็ทำบุญต่อ
ทำบุญแบ่งไปวัดอื่นด้วยเนาะ
ทำบุญด้วยกันนะคะ
เราก็จะตัดหัวมุมนะคะ ตัดหัวตัดท้าย เวลาห่อมันจะได้สวยๆ เดี๋ยวต้องรอดูว่าน้าแอดทำยังไงบ้าง อันนี้คือเราจะใส่อะไรบ้างคะคุณเออ
ถั่วดำค่ะ
ใส่ถั่วดำด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราต้องแช่น้ำก่อน หรือว่ายังไงคะ
ฟิตมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ เดี๋ยวก็ผสมใส่กันนะ อันนี้ข้าวที่เราแช่น้ำแล้วใช่ไหมน้าแอด ถั่วนะคะ แต่เราต้องต้มก่อน เพื่อให้มันสุก อันนี้คือกะทิที่เราปั่นเอา ปั่นเสร็จแล้ว กะทิที่ปั่นเสร็จแล้ว
คั้นน้ำกะทินะคะ
คั้นน้ำกะทิค่ะ
ที่อินเดียไม่มีน้ำกะทิสำเร็จรูปนะคะ ต้องทำเอง
อันนี้ใบตองนะคะ ใบตองที่เราจะไปห่อขนม แต่เราต้องมาตากแดดไว้ก่อน เพื่อให้มันไม่แตกเวลาเราห่อ แต่เราก็ไปทำความสะอาดอีกครั้งนะคะ กล้วยนะคะ ที่เราจะมาทำเป็นไส้ขนม ยังไม่เปื่อยค่ะ ยังกรุบๆอยู่นะแอด ล้างอีก เราต้องล้างก่อน แอด อันนี้คืออะไรคะ ใส่อะไรก่อนคะ ใส่กะทิก่อน แต่ว่าอันนี้คือมาไม่ทันนะแอดนะคะ เพราะว่าไปเก็บใบตองเมื่อกี้ กลับมาแกเอาลงไปแล้ว น่าจะใส่ กะทิก่อน แล้วก็ตามด้วยอะไรคะน้าแอด ตามด้วยข้าวนะคะ ตามด้วยข้าว เราจะผัดจนกว่า
ข้าวสุก
ข้าวสุกนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่อะไรเลย เราใส่แค่กะทิ ใช่ไหมน้าแอด
ยังไม่ใส่
เดี๋ยวค่อยตามมาเรื่อยๆใช่ปะ
ตามใส่เกลือใส่น้ำตาล
ใส่เกลือใส่น้ำตาลนะคะ
ใส่ถั่ว
ใส่ถั่ว น่าจะอร่อยนะ อันนี้คือ
เกลือ
เกลือนะคะ เพื่อให้ตัดหวานใช่ไหมนะแอด นี่ก็ได้ยินเขาพูดมานะ ไม่เคยทำ เราจะทำไปถวายวัด ถวายพระ ใช่ไหมนะแอด
ถวายพระไทยในอินเดียในพุทธคยา ที่ท่านไม่มีแม่ครัว มีวัดลาวมีแม่ครัว
ค่ะ
ก็เลยเอากับข้าวไปถวายท่านหน่อย ออกไปไหนก็ไม่ได้หรอกเพราะโควิด
เพราะว่า วัด วัดอื่นก็ไม่มีเนาะ ไม่มีใครไม่เหมือนที่วัดลาว
อืม
วัดลาวพระก็เยอะกว่า กว่าวัดอื่น น้าแอดอยู่อินเดียกี่ปีแล้วคะ
ไม่ได้นับค่ะ
นานไหม
ประมาณสิบกว่าปี
อืม แสดงว่าอยู่ที่นี่จนแบบว่าไม่อยากกลับแล้ว
ครึ่งค่อนคนแล้ว
อืม รู้หมดนะคะ น้าแอดรู้หมด รู้ทุกซอกค่ะ ถนนหนทาง ไปไหนไปไหนต้องถามน้าแอดนะคะ ตั้งแต่รู้จักกับน้าแอดนี่
เวอร์เกิน
ตั้งแต่รู้จักกับน้าแอดนี่ ไปได้ทุกที่ค่ะ หน่อมงหน่อไม้นี่แต่ก่อนนี่ โอ้โห ไม่ได้กินค่ะ
หากินแทบไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
นี่ก็พูดถึงน้ำ
ส่วนมากจะเอาแบบตากแห้งมาจากไทยเนาะ แต่เดี๋ยวนี้
นี่ได้กินตลอดปี
ได้กินค่ะ
ตั้งแต่รู้จักกูเนี่ยนะ
สดสดด้วยค่ะ สดสดด้วยนะคะ รู้หมด
น้ำคนนี้บ่รับผิดชอบเลย
ตายน้ำกัน เป็นยังค้านสองคนนะ
กูบ่ตายน้ำเหรอ
ว่าตายอยู่อยู่ไกลคอย โอ้ยว่าเคยเอามือเศร้าไปหาเจ้าดูได้
เห็นจะโตเนาะมึงเนาะ
บ่ได้ได้ต้องตายน้ำกันได้
ต่างคนต่างเกิดดีกว่าตายพร้อมกันยังไง
สาวไปใส่ดึงไว้ว่าสันวะเนี่ย
มันมาฮักกัน
กากกันจนตายเห็นบ่สุกหรือยังคะ
ยังค่ะใส่น้ำตาลก่อนนะคะ
อ๋อ ทีนี้เราก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็แล้วแต่ใครชอบหวานยังไงเนาะนะแอด
แล้วแต่ใครจะชอบ
อืมใส่ตาม
ตามจินตนา
ของใครมันนะ
การ
โอ้เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เหนียวแล้วใกล้แล้วเนาะ
หอมยัง
หอมแล้ว โอ้เสร็จแล้วนะคะ ออกมาสีสันสวยมากเดี๋ยวเราจะไปห่อกันนะคะ นี่เราก็ห่อนะคะ ห่อไม่เป็นค่ะแม่ทำคนเดียว
สุดท้ายก็เป็นฉัน
<laughs> แม่อ่อนทำคนเดียวนะคะ ถ้าห่อก็เป็นอยู่อย่างนี้ค่ะมันไม่น่ากินเลย
ห่อเป็นแต่ห่อกบห่อเขียดค่ะ ห่อปลา
ห่อขนมนี่มันต้องคนจริงๆถึงทำได้ คนที่ไม่เคยทำนี่ยิ่งหนัก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราห่อเสร็จแล้ว ส่วนอันนี้เรานึ่งก่อนโอ้ ต้องรออีกยี่สิบนาทีนะคะถึงจะสุกดี นี่ก็คือ ข้าวต้มมัดนะคะ ของลาวและไทย <laughs> ลาวไทยทำ ห่อมันก็จะต่างกันนะคะไม่เหมือนกัน
ข้าวต้มพี่น้องไทยลาว
อันนี้คือลาวนะคะพี่น้องลาวทำนะคะ
ข้าวต้มไทยลาว
ส่วนอันนี้ไทยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเวลามันสุกเราจะให้ดูนะคะว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงนะคะ อะไรอะ
มะม่วงจะได้
แอบ คิดว่าเป็น ข้าวต้มห่อ
นู่นข้าวต้มแล้ว
เรียบร้อยใช่ป่ะ
อืม ชิมดู
บุญบุญ
มันก็ลากมาเรื่อย
แซ่บบ่ บ่ค่อยท้องมันจะซื่อ โอ้โห เสร็จแล้วนะคะ
มึงไปโซ่เขาดูห่อห่อข้าวต้มอูเดลีดู
ฝีมือเราสองคนล้วนๆ <laughs>
อายไม่ว่ากูทำนะ
<laughs> ทำไมมันเละอย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นไรนะคะมือใหม่หัดทำค่ะ
ก็หนูห่อ ก็หนูห่อยังไงล่ะจ๊ะ
อือหือ อันนี้ต้องลาวแน่นอนเลยทำเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มันอร่อยนะคะ
อืม
เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยปรับปรุงใหม่
มีคนชิมแล้วบอกอร่อยมาก
ใครอ่ะ อืม ถึงข้างนอกมันจะไม่สวย แต่ข้างในมันสวยนะคะ น่าทานด้วย เดี๋ยวเรามาชิมดูว่ามันอร่อยไหม